สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถดำรงชีวิตได้อย่างพอดีพอเพียงมีผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับแล้ววันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนชาวเกาะพิทักษ์ครับไปดูชุมชนต้นแบบที่มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมได้ครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับผู้ใหญ่หลังแล้วครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานครับผมมาถึงมืดแล้วก็ผู้ใหญ่หลังให้พาไปตกหมึกครับ ไม่ได้สักตัวเลยฮะ
ไม่คือช่วงนี้จริงๆนะเป็นช่วงที่เดือนหงายด้วยนะถ้าเป็นเดือนหงายเสร็จแล้วส่วนมากก็จะไม่ออกกัน เห็นไหมเรือใหญ่ๆแถวนี้ก็จะหยุดหมดเขาจะไม่ออก
อืม อืม
คือยกเว้นที่ทำกิจกรรมที่เขาอยากเรียนรู้แค่นั้นเองว่าวิธีตกหมึกทำยังไงแค่นั้นเอง
ครับ ครับมาถึงเกาะพิทักษ์แล้วครับอยากรู้ว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเกาะพิทักษ์นี่มีการพัฒนาการยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่อดีตจริงๆนะกว่าไปทักเมื่อ2432เลยนะ2432เนี่ยช่วงเสด็จร.5ขึ้นครองราชย์อยู่นะประกาศกฎมณเฑียรบาลจะปราบผู้ความผิด อังยีทั้งหลายเนี่ยก็มีบุคคลคนหนึ่งที่คนเกาะพิทักษ์นับถือมากคือ
ครับ
พ่อปูเดชเนี่ยท่านหนีคดีมานะ
อืม
มาถึงหลังเกาะพิทักษ์ที่เรานั่งตรงนี้คือหลังเกาะพิทักษ์นะ พอท่านมานั่งเรือมาผ่านตรงนี้เนี่ยก็มีคนเรียกให้พ่อปูเดชขึ้นเกาะพิทักษ์ พอพ่อปูเดชขึ้นเกาะพิทักษ์ไม่เจอคนสักคนหนึ่ง
อืม
พ่อปูเดชเลยเรียกเกาะนี้ว่าเกาะผีทักษ์นะ
อ๋อมีโหขนลุก <laughs> คือมีคนเรียกให้ขึ้นมาหลบ
เกาะผีทักษ์ นะให้ขึ้นมาเลยขึ้นมาพักเสร็จแล้วพ่อปู่เดชขึ้นมาก็ไม่เจอคน
อืม ครับ
ท่านเลยเรียกเกาะนี้ว่าเกาะผีทักษ์
อืม
แล้วก็ท่าน ก็มีเรียกเกาะพิทักษ์แต่ถ้าชาวประมงอ่ะถ้าชาวประมงนั่งเรือผ่านหน้าเกาะพิทักษ์คือฝั่งตรงข้ามที่เรานั่งเนี่ย
ฮะ
ก็เรียกฝั่งหน้าเกาะพิทักษ์ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งที่มีหาดนะ
ถ้ามีหาดชาวประมงนั่งเรือผ่านปุ๊บ ถ้าจะเกิดวิกฤตการณ์ตามธรรมชาติฝนฟ้าคะนองพายุจะเข้าเนี่ยทุกครั้งจะต้องมีคนเรียกให้มาพักที่หลังเกาะพิทักษ์ที่ก่อน
อืมก็คือบริเวณนี้
นะ ฮะพอทอดสมอเรือเสร็จ พายุก็ต้องเข้าฝนฟ้าคะนองต้องมา ชาวประมงเลยเรียกไว้สองชื่อเกาะผีทักษ์หรือเกาะที่พัก
อ๋อคล้ายๆกัน
แต่มันมีหลักฐานอยู่ชิ้นที่เสด็จร.5ท่านประพาสลงทางใต้
ครับ
ท่านได้เขียนไว้ตอนหนึ่งไว้ว่าได้แวะหน้าเกาะผีทักษ์ พอรุ่งอรุณเนี่ยท่านเสด็จขึ้นที่ปากน้ำหลังสวนนะณเวลาตรงนี้ก็มีเรือจำลองจักรีนฤเบศรอยู่ประทับอยู่
อืม อืม
ก็มีรูปเสด็จเตี่ยกรมหลวงประทับอยู่ตรงนั้นและท่านก็ลองคลองหลังสวนไปจปรไว้ที่วัดถ้ำเขาเงินเนี่ยก็ดังนั้นเกาะพิทักษ์น่าจะชื่อว่าเกาะผีทักษ์ตามตัวประตัวนั้น
อืม
พอ
อืม
2464หมู่บ้านเกาะพิทักษ์ประกาศเป็นหมู่บ้าน
ครับ
โดยลูกของนายของพ่อปูเดชคือนายนุ้ยเดชาฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่คนแรก
อืม
จากผีทักษ์ก็มาเป็นพิทักษ์จนทุกวันนี้นะพอปี2532ถึงปี2532เป็นปีล้มสลายของเกาะพิทักษ์เป็นช่วงหนึ่ง เปลี่ยนขั้วนักผู้นำด้วย นะผู้นำคนเก่านั้นเสียชีวิตผู้นำคนใหม่มาแต่ช่วงนั้นน่ะชาวบ้านเริ่มแตกแยกภายใต้ที่ว่าการออกทะเลเริ่มขาดทุนนะขยะใต้ถุนบ้านเต็มหมด
อืม อืม
ปลาต้องออกเยอะแล้วก็เขาก็ไม่รู้เรื่องพรบกรมประมงให้เรือประมงพาณิชย์อยู่ในอ่าวกันหมด ชาวบ้านไม่รู้จักรวมกลุ่มปัญหามันหลากหลายหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็กลับมาปี36กลับมาเกาะพิทักษ์ก็คิดเรื่องการพัฒนาหมู่บ้านผมคิดว่าถ้าคนเนี่ย ยังไม่ได้พัฒนาตัวเองพัฒนาให้มีความรู้เรื่องตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคงจะพัฒนากันไม่ได้
อืม ใช่ครับ
ก็มาคิดเรื่องพัฒนาคน
คือจากที่แยกกันทำก็คือให้มารวมกัน
นะ รวมกลุ่มกันทำแล้วก็สร้างกลุ่มขึ้นมานะ
อืม ครับ
พอสร้างกลุ่มกันเสร็จรวมปุ๊บมาปี2539เนี่ยคนเกาะพิทักษ์ก็เริ่มมีความคิด เริ่มพัฒนาเรื่องทรัพยากรเรื่องพื้นขึ้นมานะชาวบ้านเริ่มไม่ทะเลาะกันละพอไม่ทะเลาะปุ๊บเนี่ยผมก็มานั่งคิดต่อว่าถ้าการอนุรักษ์
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืนได้เมื่อไหร่เนี่ย ต้องสร้างอาชีพเสริมให้เขาไปได้นะก็ทดลองหลายเรื่องนะเกาะพิทักษ์ก็ทดลองล้มลุกคลุกคลานจากมีอาหารแปรรูปทะเลมาทำไม่มีตลาดขายก็ล้มลุกคลุกคลานก็มาคิดเรื่องการท่องเที่ยวได้
อ่า ครับ
เมื่อปี39พอคิดเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ใช้กฎระเบียบการท่องเที่ยวขึ้นมาใส่ว่า
อืม
เราทำเรื่องการท่องเที่ยวแต่เราต้องดูแลเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะขนบธรรมเนียมประเพณีต้องฟื้นกลับให้ได้นะ
อ่า ใช่
สังคมต้องไม่แตกแยกกันนะแต่ผลประโยชน์ต้องแบ่งกันเท่ากันนะเราทำกันแบบนี้หลังจากนั้นเราทำจนมีความยั่งยืนจนถึงทุกวันนี้
อืม
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปที่คลองมหาสวัสดิ์ครับไปดูการจัดการน้ำในบึงบัวครับเขาจะมีการจัดการน้ำอย่างไรเพื่อให้มีคุณภาพและก็สะอาดครับเราไปชมกันเลยครับ
คลองมหาสวัสดิ์เป็นชุมชนริมน้ำที่ยังคงมีวิถีชีวิตชุมชนริมคลองอยู่ และยังคงใช้ชีวิตการสัญจรด้วยเรือ ชาวบ้านยังพึ่งพิงคลองเพื่อการทำการเกษตรในรูปแบบต่างๆ นาบัวนับเป็นการเกษตรที่พึ่งพาน้ำในคลองมหาสวัสดิ์อย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากมีการผันน้ำจากคลองเข้าสู่นา ความสูงประมาณเอวถึงอกเพื่อเลี้ยงบัว นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญคือระบบนิเวศภายในบึงบัว ซึ่งประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ได้แก่สัตว์ พืชน้ำ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นภายในบึงบัวจึงมีทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้ย่อยสลาย บทบาทและหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศบึงบัว มีความสัมพันธ์ที่เห็นได้ชัด เป็นห่วงโซ่อาหารที่ค่อนข้างสมดุล คุณสมบัติของน้ำในบึงบัว ถือว่าเป็นตัวกลางในกระบวนการต่างๆของสิ่งมีชีวิตในบึงบัว น้ำจะมีการหมุนเวียนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ต้นบัวและพืชน้ำชนิดอื่นๆ เพื่อหล่อเลี้ยงให้มีชีวิตที่เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ โดยการดูดซึมผ่านทางราก และเมื่อโดนแสงอาทิตย์ พืชเหล่านี้ก็จะคายน้ำออกมาทางใบ เป็นอาหารให้แมลงเล็กมากินในน้ำ ถือว่าช่วยเกื้อกูลการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในบึงบัว แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ บัวเมื่อได้รับแสงสว่างที่เพียงพอจะมีการเจริญเติบโตได้ดี และที่สำคัญ ดอกจะมีจำนวนมากตลอดปี
ครับในนาบัวหรือว่านาบัวลุงแจ่มเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในบัวยุคที่ต่อจากที่ดินพระราชทานนะครับก็คือว่าเปลี่ยนจากบัวหลวงเป็นบัวฉัตรแล้วนะครับก็คือเป็นบัวฉัตร ตะบงกฎกับฉัตรบุตร แล้วก็บัวฉัตร 2,000 เนี่ยจะเป็นบัวที่ตลาดนิยมกว่าบัวหลวงเพราะว่าบัวหลวงเนี่ยเขาจะเป็นดอกแหลมๆแล้วก็ดอกรีบง่ายและไม่ทนแต่บัวฉัตรเนี่ยเขาจะทนนะฮะพอจะทนเสร็จลักษณะที่เนี่ยก็จะ ควบคุมด้วยระบบนิเวศโดยการน้ำสูงไม่เกิน60 เซนแล้วน้ำก็จะสะอาดนะฮะแล้วน้ำสูงไม่เกิน60 เซนเนี่ยหมายความว่าถ้าน้อยกว่านี้ไม่ดีจากการจดบันทึกดอกเล็ก ดกแต่ไม่ใหญ่ ถ้ามากกว่า60 เซนเนี่ย ใหญ่แต่ไม่ดกน้ำที่เหมาะกับการทำนาบัวเนี่ยประมาณ60 เซนเนี่ยจะเป็นน้ำที่ บัวเนี่ยชอบมากเลยคือเขาขึ้นมาแล้ว เป็นเหมาะกับการเขาอยู่เพราะน้ำลึกเหมือนกับเขาต้อง นำไหล ทะลึ่งขึ้นมายาวก็ทำให้ดอกใหญ่แต่ไม่ดกนะฮะแล้วก็ในพื้นที่ของนาบัวลุงแจ่มเนี่ยเขาไม่ได้ได้เฉพาะนาบัวนะในน้ำเนี่ยเขาก็ใช้หลักเชื่อมโยงโดยทฤษฎีใหม่เดียวกันเลี้ยงปลา ประเภทที่ เป็นปลากินพืชนี่แหละครับก็จะกินแพลงก์ตอนจากใบบัวที่เวลาเขาเด็ดลงไป แล้วเวลาที่เอาขี้ไก่มาใส่บัว ปลาพวกนี้ก็จะได้กินอาหารด้วยก็คือใช้ฟาร์มเกื้อกูลซึ่งกันและกันหมดเลยนะครับและบนคันล้อมรอบๆเนี่ยเขาก็มีมะม่วงมีมะพร้าวแล้วเขาก็มีตะไคร้และตะไคร้เขาเนี่ยปลูกไม่ใช่ระบบเป็นลักษณะผีถึงป่าช้า เป็นปลูกลักษณะคือมีอย่างต่อเนื่องเขาเอาการตลาดนำ โดยเก็บอยู่วันละ40 กว่าโลนะฮะอย่างเก็บพอไปรอบสวนก็เสร็จปุ๊บ4 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยเขาก็วนกลับมาเก็บใหม่คือเขามีอย่างต่อเนื่องมีตลอดเวลาและเขาทุกแปลงเขาจะมีตะไคร้บนหัวคะนาซึ่งเป็นเหมือนเงินออมแล้วก็มีกะเพราหัวละพาพริกอยู่ซึ่งเขาได้รายได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 2,000 ซึ่งมีชีวิตที่ทำเกษตรเนี่ยที่ไหนก็ได้ที่ทำเกษตรแล้ว ลำบากผมบอกเลยว่า ให้ก๊อปศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ก๊อปมาใช้เลยนะฮะไม่ต้องไปคิดใหม่แล้ว ทำเกษตรรวยอย่างเดียวแล้วมีความมั่นคงมั่งคั่งผมบอกเลยว่ายั่งยืนแน่นอนน้ำที่ใช้ในนาบัวนะครับก็เป็นน้ำที่ใช้จากในคลองแล้วก็ในคลองเนี่ย เมื่อเราช่วยกันรณรงค์นะครับทำบ่อถังดักไขมัน ทุกบ้าน แล้วน้ำเนี่ยที่ลงไปในคลองใหญ่เนี่ยมันจะเกิดการบำบัดด้วยธรรมชาติแก้ไขธรรมชาติมันก็จะมีปุ๋ยหรือว่ามีสารอินทรีย์สูงมาก และพอดูดขึ้นมาในนาบัวดูดขึ้นไปในนาข้าวเนี่ยมันทำให้ข้าวได้ผลดีนะครับทำให้บัวได้ผลดีก็คือน้ำจากในคลองที่เรา ร่วมช่วยกันใช้คลองเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียโดยใช้ทุกบ้านติดถังดักไขมัน
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ครับซึ่งที่นี่ครับเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนครับที่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงแล้วก็แปรรูปให้เกิดผลิตภัณฑ์ครับเขาจะมีการทำการตลาดอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ครับซึ่งที่นี่ครับประสบความสำเร็จในการทำผลิตภัณฑ์จากชันโรงครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือคุณแม่อ๋อยแม่อ๋อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้เล่าเรื่องของการทำการตลาดของชันโรงที่นี่หน่อยว่าเรามีชื่อเสียงแล้วใช่ไหมครับเรามีทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเราได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็การตลาดของเราตอนนี้เรามีวางขายอยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปขายอยู่ที่กองสลากนะคะ
ฮะ
นอกจากนั้นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาซื้อไปปากต่อปากโทรมานะคะ แล้วก็ทางออนไลน์ก็มีด้วยค่ะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างนะครับเริ่มแรก
ผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆก็มี สบู่น้ำผึ้งชนโรงนะคะยาหม่องจากพระปริศของชนโรง
ครับ ครับ
น้ำมันหอมระเหยจากคาโมไมล์
ครับ
แล้วก็น้ำมันเขียว จากสวนสัตว์สมุนไพรในสวนเรานะคะ แล้วก็ลูกประคบ
ครับคราวนี้ความแตกต่างหรือความยากในการทำการตลาดของที่เราไปขายโดยตรงกับตลาดกับการทำออนไลน์เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงมีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างเผื่อคนที่ฟังทางบ้านจะได้ไปทำบ้าง ในการที่เรา
ก็เทคนิคของเราเราก็ต้องเน้นคุณภาพ
ครับ
นะคะเน้นคุณภาพแล้วก็ใช้ดีบอกต่อ
อ่า
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
คือของมันขายตัวเองอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะเขาใช้ดีแล้วเขาก็บอกต่อซื้อไปฝากกัน
อ่า
อย่างไปขายที่กองสลากอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ฮะ อ่า
เราจะมียาหม่องขวดเล็กๆขาย 20 บาท
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เขาไปลองใช้ใช้ดีแล้วก็มาซื้อขวดใหญ่ซื้อไปฝากกัน
อ๋อ
เพราะว่ายาหม่องกับน้ำมันเขียวเราใช้เรื่องปวดเมื่อย
ครับ
ปวดหลังปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยดี
ก็คือเหมือนกับว่าเราก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกถูกไหมพอลูกค้าเห็นปุ๊บอ๋อมันเป็นผลิตภัณฑ์ชันโรงที่มีคุณภาพเราก็กลับมาซื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกเริ่มจากการซื้อเล็กๆก่อนแล้วก็ไปซื้อเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นให้สนใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ พอเราทำกระแสตอบรับคือเราทำการทำออนไลน์ครับเพราะเดี๋ยวนี้การทำตลาดในโซเชียลมีเดียมันก็มีความสำคัญใช่ไหมครับ คุณแม่เห็นว่ามีความสำคัญยังไงแล้วก็เริ่มจากทำยังไงก่อน
ออนไลน์จริงๆเราไม่ได้ทำเองนะส่วนมากเด็กๆจะไปทำเพราะ
เออ ก็คือเป็นลูกหลานที่อยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวเราไม่มีเวลา
อาจจะแบบไม่ถนัดเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่เด็กๆจะไปทำกัน
ทำยังมันมีอะไรบ้างครับในการทำพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเขาทำยังไงหรือว่าลูกค้ามาจาก
เขาไปลง TikTok กัน
อ๋อใน TikTok
เขาใช่ใช่เขาไปลงแล้วก็จะลูกค้าก็จะโทรมาสั่งซื้อ
แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับในการทำ TikTok ตรงเนี้ย
เอ่อ ถ้าทำ TikTok แล้วจริงๆแล้วสู้เราขายปากต่อปากไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ
แบบผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันจะเป็นของผู้สูงอายุมากกว่า
อ๋อแสดงว่าผู้ <laughs> โอเคเข้าใจแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าจริงๆของเราเนี่ยก็เป็นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่
range ของกว้างของช่วงอายุ
คือก็หลายระดับนะคะคนหนุ่มสาวก็มีแต่ก็จะเป็นพวกคาโมไมล์
แต่ว่า
พวกนี้แล้วก็คนสูงวัยก็จะเป็นยาหม่องยาดม
แต่ว่าคนสูงวัยจะเป็นลูกค้าที่ซื้อเยอะกว่าแต่เขาก็เลยไม่แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่แต่เราก็มีแต่ว่าสิ่งหลักๆคือการที่จะขายโดยตรงเผชิญหน้าถูกไหมครับ
เยอะกว่าใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราขายกัน
ก็คือลูกหลานซื้อไปฝากกันถ้าคนหนุ่มสาวจะซื้อก็ซื้อไปฝากผู้สูงอายุ
อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งคือเห็นที่นี่เป็นศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยใช่ไหมพอคนลูกค้าเข้ามาก็มาเข้ามาเลยไหมครับ
ค่ะ ก็เขาก็ walk in เข้ามาก็มี ค่ะ
อยากให้ฝากถึงเรื่องของการทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรร่วมกับการขายของนิดนึงที่เนี่ยมีใช่ไหมฮะ
ก็คือที่นี่เรามีท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็จะมี ท่องเที่ยวทางน้ำนะคะ
อ่า
ก็จะมีจุดท่องเที่ยวหลายแห่งก็จะมีไหว้ พิพิธภัณฑ์วัดศรีเรืองบุญหลวงพ่อกลางสวนบ้านเก่าร้อยปีแล้วก็ของปั้นจิ๋วปั้นจิ๋วนี่เขาทำสวยมากเลยนะคะ แล้วก็สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ
อ่า
บ้านหัวคูใน
ครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิม แล้วก็มาทานอาหารเที่ยงที่สวนลัดดาวัลย์ก็จะเป็นอาหารพื้นถิ่นนะคะ
อ๋อ ก็คือเราต้องจองมาแล้วก็ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมีคนเป็นไกด์พาเที่ยวแล้วก็เราก็สามารถที่จะขายผลิตภัณฑ์ของเราได้จากการที่นักท่องเที่ยวมา
ค่ะจองมา ผลิตภัณฑ์ ใช่ ค่ะ
เที่ยวด้วย
เพราะทุกบ้านก็จะมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างบ้านร้อยปีเขาก็จะมีน้ำพริกเผา
อ๋อ
นะคะ
อ๋อก็คืออันนี้ก็มีจุดขายอย่างหนึ่งคือว่าเราท่องเที่ยวเชิงเกษตรท่องเที่ยวในนนทบุรีแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของเราไปวางขายด้วยก็คือทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักแล้วอย่างที่ว่าของเรามีคุณภาพด้วยเขามีการบอกปากต่อปากใช่ไหมครับ
ค่ะ ไปวางขายได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายอยากให้ฝากถึงที่นี่หน่อยว่ายังไง ทำอะไรยังไงเผื่อให้ลูกค้าเขาสนใจเข้ามา walk in เข้ามาดูที่นี่
ก็ที่นี่เราก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ แล้วเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์หญ้าหวานด้วยนะคะ จากสวนสมุนไพร เพราะสวนสมุนไพรเขาจะเน้นหญ้าหวานนะคะ ที่นี่ก็จะมีแปรรูปหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ที่เด่นก็คือพวกยาหม่องยาดมลูกประคบ นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ
ครับ
ถ้าไม่เจอใครก็สามารถเข้ามาเดินเที่ยวในสวนได้เลยนะคะ
ครับครับท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจที่จะเข้ามาดูผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ที่สวนเกษตรลัดดาวัลย์ครับ และในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปที่สวนเต็มรักครับไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณชาญณรงค์ครับซึ่งมีการปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกครับมีการปรุงดินและผลิตปุ๋ยใช้เองครับซึ่งเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
เราไม่มีอะไรที่เป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเรามองอย่างพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยครับชาวบ้าน เพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบกับสวนที่เราทำเลยเราไม่มีสารเคมีมีกลิ่นบ้างคือน้ำหมักปลาแต่เราเติมรำเติมอะไรเรามีวิธีแก้ไม่ให้มันเหม็นเพราะฉะนั้นในเมื่อคนภายในอยู่มีความสุขคนรอบข้างอยู่มีความสุขผมว่า มันไม่มีพิษกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนเราก็มีความสุขครับพี่ ปัญหาหลักของผักปลอดสารเคมี มีอยู่อย่างเดียวก็คือศัตรูพืชเพราะว่าเราไม่สามารถใช้สารเคมีได้ครับซึ่งผมก็พยายามใช้ภูมิปัญญาไทย ก็คือยาเส้นน้ำสะเดาน้ำส้มสายชูพวกนี้ครับเพื่อขับไล่ศัตรูพืชก็ยัง ไม่ดีเท่าที่ควรก็เลยมีการปรึกษากับทางท่านอาจารย์ผู้รู้ ก็เลยได้ สารชนิดหนึ่งขึ้นมาช่วยใช้เขาเรียกว่าสารชีวพันธุ์ก็คือสารที่ผลิตจากสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูของศัตรูพืชเราเอามาฉีดพ่นตัวนี้เพื่อขับไล่ศัตรูพืชด้วยกัน ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยมูลวัวที่เราจะไป นำมาจากทางจังหวัดสุพรรณซึ่งเป็นวัวที่เราจะใช้มีอยู่2ส่วนก็คือวัวไล่ทุ่งแล้วก็วัวนมซึ่งจะควบคุมการทานอาหารจะมีธาตุอาหารค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเราเรียกว่าปุ๋ยคอกหรือมูลวัวซึ่งเราไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยเราต้องมาทำการหมักก่อน1เดือน นะครับวิธีการใช้ก็คือ หลังจากเราเตรียมแปลงเตรียมดินเสร็จก่อนที่จะปลูกรอบต่อไปเราจะคลุกด้วย ปุ๋ยหมักของเราเพื่อเพิ่มอาหารในดินให้พืชครับผม การเตรียมดินนะครับ ด้วยสลัดเนี่ยเราถือว่าเป็นผักอายุสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากด้วยสลัดเองอายุแค่ไม่เกิน30วันอยู่บนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยดินของเราเนี่ยเป็นดินที่ปรุงขึ้นมาพิเศษ เราเรียกสูตรนี้ว่าสูตรไร้ดินก็ได้ส่วนใหญ่จะเป็นมูลวัว ขับดินแค่นิดเดียวที่เหลือก็จะเป็นแกลบดิบแกลบดำสารประกอบอื่นๆเพิ่มเพื่อฆ่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาพวกนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาลองดู ส่วนผสมและวิธีการทำดินปลูกสำหรับสวนเต็มรักนะครับซึ่งส่วนผสมหลักๆเลยก็คือ 1 มูลวัวเราจะใช้อยู่3ส่วนนะครับผมแล้วก็แกบดิบอยู่2ส่วนนะครับแล้วก็แกบดำ1ส่วน ดิน 0.5 ส่วนซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่เรียกว่าสูตรดินน้อยหรือสูตรไร้ดินนะครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยในน้ำเปล่าเนี่ยเราจะเติมเชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปก็คือช่วยฆ่าเชื้อราในดินในตอนเราหมักครับผมส่วนผสมมีอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการผสมดินกันครับผมหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสม เรียบร้อยหมดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้าไปโม่ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันโดยเริ่มจากมูลวัว3ส่วนครับผม ต่อมาแกลบดิบอีก2ส่วนครับผม ต่อมาเป็นแกลบดำ1ส่วนครับผม และสุดท้ายเป็นดินร่วนทั่วไป 0.5 ส่วนครับสุดท้ายก็จะเป็นน้ำในการผสมซึ่งผสม ไตรโคเดอร์มาลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันในโม่นี้ครับผม หลังจากที่เราเอาส่วนผสมทุกอย่างผสมกันแล้วเนี่ยสุดท้ายเราต้องมาตรวจสอบความชื้นความชื้นต้องเหมาะสมซึ่งเหมาะสมนี่ก็คือประมาณสัก 60% ก็คือเรากำครับจะอยู่ประมาณนี้จะยังเป็นก้อนอยู่แต่ว่าก็ยัง สามารถแตกออกได้เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วครับ ทีนี้ถ้ามันมีก้อนที่ใหญ่ไม่สามารถโม่แตกเราก็จะใช้วิธีช่วยครับ อย่างเงี้ยครับ ตรวจสอบเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราจะใช้วิธีการกองเก็บแล้วใช้ผ้าใบดำคลุม หรือเราจะเก็บเข้ากระสอบแล้วเก็บไว้อยู่ประมาณ45วันเป็นอย่างน้อยครับ ในการหมักดิน
คุณผู้ชมครับในช่วงสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบความสุขของคุณลุงสันติครับที่ประกอบอาชีพในการปลูกอ้อยแล้วก็หีบน้ำอ้อยขายครับคุณลุงครับได้มีการวางแผนอาชีพนี้ครับให้กับคนในครอบครัวครับซึ่งเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรมีความสุขอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
โอ้เกษตรพอเพียงเนี่ยนะ ผมก็ บอกลูกว่า ถ้าเราพอเพียงจริงๆนะมันพอเพียงจริงๆในหลวงท่านโอ้โหมองการไกลมาก แล้วถ้าไม่ศึกษาคำนี้ให้เด่นชัดนะ ฟังดูว่าเหมือน ไม่มีอะไร ไม่ดี แต่ความเป็นจริงแล้วหนีท่านไม่พ้นหรอกเกษตรพอเพียงเนี่ย ทุกคนสุดท้ายต้องมาจบตรงนี้แล้วก็จะอยู่ได้ มันพอเพียงเพราะว่าเราทำให้มันพอ ทำให้มันพอหารายได้เรามองดูจุดรายได้อะไรที่มันเป็นรายได้ พื้นที่ หาให้มันพอแล้วก็อย่าใช้เกิน ใช้พอเพียง คนเราเวลาดำเนินชีวิตเนี่ยอาหาร กับการเป็นอยู่ธรรมดาทั่วไป ไม่เวอร์เกินไปเงี้ยอยู่ได้เพราะงานที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือจะทำน้ำอ้อยหรือจะทำกายศาสตร์ไม่ใช่ของง่ายเลย ไม่ใช่ของง่ายหมายความว่ามันใช้แรงใช้เวลาใช้ความ เอาใจใส่เยอะ ซึ่ง เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่พอแหละ ความอดทนความเอาใจใส่จะไม่พอแล้ว มันจะน้อยลงเพราะว่า พ่อแม่ใช้ปู่ย่าตายายใช้ ให้ช่วยอ่ะก็เบื่อแล้วไง โดนใช้มาเบื่อโอ้โหทำมานี่มันไม่ใช่ง่ายเลยเนี่ยให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างโน้นฝ่าจะเสร็จ ปู่ย่าตายายก็ใช้ลูกหลาน ที่ลูกหลานก็เข็ดดิ ไม่อยากทำต่อหรอกมันงานยากยากเพราะ มันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะ อ้อยผมเขาเรียกน้ำอ้อยล่าง จากทางไหนทางไหนมาซื้อเรียกน้ำอ้อยล่าง อ้อยตลาดที่วางขายในทั่วไปที่ว่าราคาถูกเขาเรียกน้ำอ้อยเหนือ มันมีน้ำอ้อยเหนือกับน้ำอ้อยล่างคนซื้อเขาจะรู้ว่าอ้อยนี่น้ำอ้อยล่าง คุณภาพหวานหอม รสชาตินิ่ง อ้อยจากเหนือมานี่มันจะเป็นแบบว่ามันมีรสก่อยบางทีเค็มบางทีก็หวานอย่างเดียวไม่หอมบางทีร่วน กวนขนมไม่ติด ปัญหาเกิดหวานไม่หวานกินได้ไหมกินได้ แต่ สิ่งที่ต้องการมัน ไม่ตรงความต้องการ เป็นอย่างนั้น มันก็มีความสุขแบบว่าเราอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็มันคุ้นเคยแล้วก็เฮ้ยให้กันได้ เอาอย่างนี้เว้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อนเลิก วันนี้ร้อนจัดอากาศ จัดเลิกเข้ามา เอาแดดร่มไปมันงานไม่ได้บังคับเวลาเพราะงานเราไม่เหมือนผักพืชผักมันต้องบังคับต้องเป๊ะน้ำ ปุ๋ยยาต้องเป๊ะอันนี้มันทอดทิ้งได้ เราเฉยชาได้แต่ถึงทีขยันให้มันคุ้มหน่อยแล้วก็รู้ว่าวันนี้เราอู้ไป2 ชั่วโมง พรุ่งนี้แดดร่มเราขยันเพิ่มมาอีกชั่วโมงหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกวันก็เอาอีกชั่วโมงมันหาวิธีชดเชยกันได้ เราจะเอาเท่าไหร่เรารู้ว่าเราปลูกอ้อยไร่กี่หลุม เราคำนวณเอานั้นเอาคำนวณว่า จะเอาเท่าไหร่ อ้อยโลละเท่าไหร่ เราจะปลูกกี่โลละวันหนึ่ง ก็บอกกันอย่างนั้นถ้าจะทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆก็ได้ แต่ผมทำแค่ครอบครัวเองเพราะว่าไปทำใหญ่ๆเยอะๆมันก็ยิ่งเหนื่อยเยอะขึ้นไปแต่ว่าผลกำไรตอบแทนพออยู่ได้พอได้ค่าแรงกินเราขยันหน่อยเราก็ได้เพิ่ม ต้องใช้ความขยัน ทำโอ <laughs> ทำเพิ่มเขาออกช้าเราออกเร็วเขาเลิกเร็วเราเลิกช้า ก็พอจะได้ค่าแรงปริญญาตรีได้ <laughs> อย่างเงี้ยสอนเขาว่างั้น แล้วไม่ตกงานไม่กลัวใครไล่ออก เป็นเจ้านายตัวเอง
คุณผู้ชมครับอย่าลืมว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนหลักที่คุณผู้ชมสามารถใช้ในการดำรงชีวิตครับเพื่อให้อยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับและนี่คือเนื้อหาของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ